ดี แท็ก Accelerate โครงการสนับสนุนสตาร์ทอัพไทย สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในตอนนี้ค่ะหลายๆคนก็ใช้อุปกรณ์ ไอที กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน เป็นแท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ แต่หลายคนมีอาการปวดตา ตาแห้ง เคืองตา น้ำตาไหล สารพัดอาการที่จะเกิดกับดวงตานะคะ พร้อมกับอีกหลากหลายคำถามที่เราสงสัยกันค่ะ วันนี้นะคะ มาหาคำตอบกันจากคุณหมอกอล์ฟนะคะนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลค่ะ อยู่กับเราสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องเอื้อนสวัสดีครับคุณผู้ชม
อย่างแรกเลยหลายคนสงสัยค่ะว่าการที่ก่อนนอนเนี่ยก็มักจะหยิบพวกสมาร์ทโฟนอ่ะคุณหมอก็เป็นใช่ไหมคะเอามากดเล่นแชทกับเพื่อนหรือว่าคุยกับใครหรือว่าทำงานไปด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ <laughs> ครับ <laughs> แน่นอน ครับผม
มีผลต่อดวงตาไหมคะ
ถ้าเกิดก่อนนอนนะครับ เล่นโดยที่ เราปิดไฟ
อืม
แล้วก็ใช้แสงสว่างจากเครื่องมือถืออย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าแสงที่เป็นอันตรายจากมือถือที่เราพูดถึงกันบ่อยๆที่ได้ยินกันเยอะๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าแสงสีฟ้า
อืม
มันมีผลที่จะไปทำให้ดวงตาเราเนี่ยเกิดสารอนุมูลอิสระเยอะขึ้น ยิ่งถ้าเกิดเราปิดไฟนะครับ แสงสีฟ้ามันก็ไม่โดนเจือจางก็เข้มข้นเข้ามาหาดวงตาเราอย่างเดียว
อืม
โอกาสเสื่อมของดวงตา หรือแม้กระทั่งจอประสาทตามีปัญหาก็เกิดได้ง่ายกว่าปกติ วิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้บำรุงดวงตาได้ดีที่สุดก็คือเราต้องไม่ใช้มันจนนานเกินไป ถ้าเราเริ่มมีอาการตาล้า
อืม
ปวดเมื่อยนะครับ หรือว่าน้ำตาไหลตลอดเวลาหรือตาแห้งหรือเคืองตา
ค่ะ
อันนี้คือต้องหยุดแล้ว
แล้วเวลาเราเปลี่ยนหน้าจอมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยให้เป็นสีดำเป็นพื้นหลังสีดำอย่างเงี้ยมันช่วยได้ไหมคะ
ครับ อ่า มันก็ช่วยลดเรื่องของแสงสว่างที่เข้าดวงตาโดยตรง สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดเป็นธีมที่เป็นสีขาวๆนะครับ
ค่ะ
หรือเราไปอ่านหนังสือ
พื้นหลังสีขาวอ่ะ
พื้นหลังสีขาวโดยเฉพาะกลางแสงแดดจะปวดตามากๆ สีดำก็ช่วยลดเรื่องของแสงที่เข้าดวงตา
อืม
หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ไอทีต่างๆ
ค่ะ
จอกรองแสงแผ่นกรองแสงเขาช่วยเราได้ แต่ถ้าเรายังใช้กับเขาในระยะเวลานานอยู่ สุดท้ายเราก็ต้องเพ่ง แล้วคนที่เดือดร้อนก็คือตาของเราอีกนั่นแหละ ถ้าปวดตาต้องพักสายตาก่อนนะครับ
ค่ะ
มองกวาดไปไกลๆ หรือมองหาบริเวณสีเขียวๆ ถ้านวดตาที่จะช่วยผ่อนคลายนะครับ ก็คือเอาอุ้งมือของเราสามนิ้วนะครับชี้กลางนางแตะไปที่บริเวณเปลือกตาด้านบนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เสยขึ้นไปเหมือนเสยผม หรืออีกท่าหนึ่งคือปะแป้งก็คือตรงกลางเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเอามาข้างๆแทน สองท่านี้ก็จะช่วยนวดบริเวณหัวตาได้ทำให้เปลือกตาหรือการระบายการไหลเวียนของต่อมน้ำตาเนี่ยดีขึ้นได้ครับ
อืม ค่ะแล้วพวกอาหารล่ะคะมีส่วนช่วยไหมคะ
สำคัญมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่อะแคนเทอเบอรี่บิวเบอรี่บลูเบอรี่หรือมากิเบอรี่หรืออีกอันหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือโกจิเบอรี่เม็ดเปรี้ยวๆแดงๆที่อยู่ในน้ำแกงจีนที่เราชอบเขี่ยทิ้ง แต่หารู้ไหมว่าเขามีสารที่ช่วยบำรุงดวงตา
ค่ะ
มีเบต้าแคโรทีนที่เยอะกว่าแครอท
นี่แหละค่ะยังไงก็ตามก็อย่าลืมใช้แต่พอดีแล้วก็พักสายตาบ้างนะคะเราจะได้ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่เกิดโทษต่อสุขภาพวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ